ครับสวัสดีครับพี่แฟนช่องทุกคนครับผม มื้อนี้มาวัดปู่72มื้อนี้มีผู้คนมาเตรียมการเตรียมงานกัดอยู่ที่วัดกันพี่น้องที่ครับผมเอามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายกับปู่72กันครับผม ว่าปู่72วันนี้ จะฟันตัวใดกัน ซึ่งมาคลิปแรกกันปู่ก็ให้แต่เลขใน เลขสูตร1สูตร2สูตร3ที่นี่มาเบิ่งว่าปูจะฟันให้ตัวใดกันอ่ะมาติดตามครับผม ว่างวดนี้วันที่ 16 กันแล้วพี่น้องพี่ครับผม งวดวันที่ 16 ปู 72 จะเน้นให้ตัวไหนอ่ะก็มาติดตามครับผม
ครับนมัสการครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับผมกราบนมัสการครับผม
ไม่เป็นของกระมาเนาะไม่เป็นนะ
ครับหัวตะมาใหม่ครับ
ยากน้ำเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำปะ
บ่ครับ
ยากกกไข่ครับผม
โอ้
บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีไร่มีนาเฮ็ดนำเพิ่นหรอกครับ
อันนั้นสบายนะ
พอดีก็ได้มาร่วมตัวกัน
ครับการนมัสการครับอาจารย์
ทีมงานรวยลายกัน
เจริญพรเจริญพร
มาตามโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ
เอาครับท่านผู้ชมครับผม
โค้งสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว
มื้อนี้ปูจะให้โค้งสุดท้ายกันเน้นให้พร้อม
นี่ระเบิด
แล้วก็จับคู่ให้ซึ่งมาเนอกโปรแกรมเนาะมาเข้ามากะได้แต่เลขในตารางเลขก็สูตร1สูตร2เท่านั้นเนาะ มื้อนี้ปูก็จะจับคู่ให้เอาพี่น้องที่ครับผม ติดตามกันว่า
ทั้งเต็มนี่สูตรเต็ม
สูตรเตรียม
อ๋อ อันนี้คือมีอันนี้คือมีมันสองสูตรบ่ครับมัน
อันเดียวกันนี่เด้สูตรเขาจับเต็มนะสูตรเต็มอันนี้เขาแยกมา
ครับผม
ก็เดียวกันนี่เห็นป่ะเนี่ยคือ 6กับ7มาจับมันเต็มเลยนะ
แยก แยก อันแยกออกมาคือตัวเน้นบ่ครับมัน
ใช่บ่แม่นตัวนี้คือสูตรเต็มเต็มนะ
สูตรเตรียมคือ
สูตรเต็มสูตรกันนี่บ่อยพิว
ครับอ๋อบ่
บ่ให้พี่
อันนี้สูตรเตรียม
บ่ให้
เออนี่เด้6 กับ7มาใส่0กับ9เออ
บัดนี้คือจับเน้นออกมาแล้ว
แม่นอันนี้
ครับผม
ว่าสูตรเต็มก็4ตัวหนึงบ่หลายเนาะ
จับนั่นแหละ
สูตรเต็มสี่ตัวเต็มสูตรก็สี่ตัว
เออ เต็มสูตรนั่นแหละ
เลขในตารางมีศูนย์สูตรหนึ่งมี0
ครับผม
9สูตรสองมี2
นั่นแหละ
3
สูตรละตัวแหละ
สู ตรสามมี6 7
คือนี่นั่นคือวิ่งนั่น6กับ7ให้เน้นๆเลย
โอ้ตัวสีแดงๆขีดตารางอัน
เน้น
คือให้เน้น
คือเอาจับสองตัวแล้วมันจะใส่สูตรสองสูตรนี่
ตัวเน้น ก็ว่าตัวเน้นตัววิ่งถูกไหมเอามาเป็นตัววิ่ง
แม่น แม่นแหละ
ครับผม
คือถ้าลดออกจากสูตรนี่ก็คือ
พี่น้องเฮาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
นี่ลดมากก็ วางขาดกระรัดไว้แล้วนี่6 4กับ58นะ
โอ้ป้องขาดรัดไปเบิดแล้วบ่ปู่
แม่น ไว้เรื่อยรอด
โอ้แสดงว่าหยิบดากดี
ยิบแล้วอันนั้น
หยิบดากดีบ่
เทิงกันพร้อมนะ
ครับ
งวดนี้
กันไว้
เต็ม กันสองตัว
กันสองตัว6
ว่า
6 4กับ68 ครับผม
บัก 58บ่ 58 58
หยิบดากดีแสดงว่าบ่รอดตัวสันงวดนี้
64กับ58
58คือเรียกกันงวดก้อนนี่แหละเรียกกัน มันนั่นหลายวันอันงวดก้อนนะ แต่เก่ามันบ่ออกมันสิออก
ส่วนเลขในตารางนี่
น้ำคน
FC ก็คงจะเห็นกันแล้วพี่น้องซี่ครับผมซึ่งมาคลิปแรกปูก็ให้0กับ1สูตรที่1สูตรที่2 2กับ3สูตรที่3 6กับ7แต่ปูให้เน้น6กับ7บัดนี้มามื้อนี้
เบื่อแล้ว
ปูก็72เฮาก็จับคู่ให้ล่าง62 63 62 64พี่น้อง
อืม
FC ครับผม ส่วนบนปู่ก็ให้มา
งั้นไปทำกันแล้วแม่
เลข3ตัว
อ่านผิดอ่านถูก
สามนมสามมุม
สี่อยู่นี่สี่อยู่เนี่ย
ขนาด4ยังอ่านผิดอยู่เลยพี่น้อง FC
สามนมสามมุมไปทำกันได้เพราะว่ามันบ่เล่นกัน
เออ
63 62ตัวกันก็คือ64
ครับผม บ่ลืนกัน
อันนี้ล่าง เอาบนบนนี่บ่ตัดให้
นั่น
FC ตัดเอาบ่ครับ
ไม่แล้ว
ตัดเอา
บน
ตัดแล้วเลขสองตัวนึงนะ
อืม
เลขสองหาง
ครับ สองหางให้
นี่
สองชุด
ตัดเอาบ่ครับโอ้ตัดให้ได้อยู่
เด้ชุดเต็ม อันนะครับ อันนี้ชุดเต็มนี่มีแค่นี้
อันนี้สุดเต็มเอา
ทั้งกับชุดนั้นไปใช้หลักร้อยซื่อ
สุดเต็มมี
ครับผม
60 70 69 79
เออ
แต่ที่จริงหัน
62 72 63 73
มี 60 60กับ 69บัดนี้ปู่เอาหลักร้อยมาใส่คือ
กับ 69 แม่น
4ได้เป็น460 469อ่ะพี่น้อง
แม่น
FC ครับผม
ผู้เขียนเอาตารางนะ FC บ่แต้มเขียนเอาตู้จับคู่
ครับผมจับคู่แน่นเด้อพี่น้อง
เอาชุดเตรียมก่อน
FC ครับผม อ่ะรอบนี้คือจบไปหาซื้อสลากกินแบ่งกันได้ อ่ะเจอที่ไหนฟาดโลด
บ่หลายดอกเน้นๆให้
ครับผมปูเน้นให้เด้อพี่น้อง
เรียกบ่หลายคู่ดอก
FC ครับผม อ่ะ
ก็จะล่างบ่ให้จับเบิดให้จับสุดละโตท่านพ่อ
ครับผม
คือเลขสูตรมาใส่รถ
เอาล่าง นะครับผม
สามสูตรใส่กัน
เอาล่างก่อน ล่าง วิ่งรถเนาะปูเนาะ
แม่น6กับ7แหละบนล่างเลย
วิ่ง
6กับ7เป็นบนล่าง
ล่างบนบนล่างนะครับผม
6 กับ 7 6กับ7สองตัวพ่อ
6กับ 7โอ้มาแน่นอน
แม่น
อันนี้ชุดเตรียมมันในบนบ่
มาแน่นอนพี่น้อง FC ครับผม
ฮะ
ชุดเตรียมซุ่มนี่
บอดอันนั้นนี่บ่ได้แยกที่บนล่างนี่แต่ว่าคิดว่าเป็นบนเลยแหละ
บ่ อืม
มันไปใส่กับไปได้นะตาม
ครับผม
คือเฮาจับสูตรออกจากสูตรซื่อนะแม่นบ่สี่คู่ได้อย่างละสี่คู่คือเดี๋ยวนี้จับ6กับ7 เขียนนะ
ครับผม
คือจับสองตัวก็เลยมาใส่สูตรถ้ามีไหมมันมีสูตรสองสูตรนี่ คือแยกออกมาแล้ว
มีสูตรติครับ
แม่นเรียกสูตรสามสูตรอะไรนี่เอาสามสูตรแล้วมาใส่กัน
กับ 63 62
ถ้าบ่มักก็จับเอาอันผู้ใดมัก20น่ะ20 30น่ะ
64
29 39ก็แล้ว
ครับผม
แต่สิจับนี่สูตรนี้ใส่นี่ก็ได้
ครับผม
แต่ถ้าเฮาจับไปสูตรนี้ใส่นะ
ส่วนบนปูก็ให้
ไปได้
จับให้เลข3ตัว นะครับผม เอา4เป็นหลักร้อย ก็เลยเป็น4 6 0ซอยเลน6ประตูอะไรพี่น้องพี่ครับผมคำว่าซอยเลนบ่ฟังเล่าวเฮา ซอยเลนเด้อพี่น้องพี่ครับผม
คือสูตรเดียวล่ะ460น่ะ
ครับผม
สูตรเน้นๆน่ะ นั่นตัวกันไว้
เอาตอนนั้นแล้วก็ FC ก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ก็ได้ สุดเต็มอยู่ด้านซ้ายมือ สุด เน้นก็คืออยู่ทางนี่พี่น้องซี่ครับผม
เต็มกระจับออกจากในตารางเขาแล้วสี่คู่ย่างสี่คู่นี่
กับยางละ4คู่นะครับผมหรือ FC บ่ชอบก็เอาจับไปนี่ก็ได้เนาะปูเนาะ
แม่นจับเอา
จับเอา
ไปจับเอาในตาราง
จับไปนี่แต่ว่าเลขตัวเด่นนี่ก็คือมี6กับ7เด้อพี่น้อง FC
แม่นคือสูตร2 กับ3 ก็เด่นสองตัวมาตัวนี่แหละ
6 กับ6 กับ 7 เอามาจับใช้ได้นี่วิ่นได้นี่ก็ได้พี่น้องถือหรือบ่
แม่น
ล่าง
มักวิ่น
ล่างนะ63 62
เอาที่ปูจับให้เรียบร้อยก็ได้
แม่น
ตกกันคือ64กับ58นะครับผมนี่ครับพี่ ฉะนั้นแล้วก็เอาไป จัดกันได้พี่น้องที่งวดนี้มีรุ่นได้พี่น้องที่ครับผมเลขสวยๆงามทั้งนั้น นะครับมีแต่เลขสวย งามๆเพราะว่าก็อาจจะมีบางคู่ก็เจอเลขดังมาแล้วนะฮะบางเจอ อยู่ในนี่แหละพี่น้องที่ครับผม
เอา6กับ7นี่วิ่ง
วิ่งบนล่าง
บนล่างเลยบ่ครับ
แม่นบนล่าง
6กับ7วิ่งบนล่างเลย
บนล่างสองตัวพ่อ
ครับผม
เขียนไว้
ให้ติดไว้บนล่างเพราะว่าบนก็มาล่างแหละ
ครับผม
มากลางบ่ได้เพราะว่ามีบน
<laughs> มากลางก็ได้
ล่าง
ห้างเทียมันสิมานำกันบ่ปู่
ฮะ
6กับ7 มานำกันบ่
6กับ 7มากันได้ป่ะครับ
จักแล้วแต่เห็นปานนั้นก็ว่าแล้วเนาะมันก็ตามสูตร
<laughs>
บ่สถิติบ่เคยมานำกัน
เอาวิ่ง
มัน
สถิติ
ถ้ามาก็คือเป็น764หรือ
โอ้ธรรมะ
674ไปซะ
มานำได้3ตัวใน3ตัว
คือ63ไปซะ 763ไปซะนะ
ครับผม ถ้า2ตัวนี้
คือ7อัน 60ไปซะ
มาได้อยู่แต่ว่าห้องน้อย
แม่นคือ
ครับผม คือเปอร์เซ็นต์น้อยที่แน่ๆก็คือ64
ถ้ามาคือจับใส่3ตัวรถ
62 63เนาะปู่เนาะ
บน
แม่น
ครับผม ส
คือเน้นล่างนั่นแหละส่วนทั้งไตเน้นล่าง
่วนบนเด้อพี่น้องพี่ครับผมส่วนบนก็460 469แต่ที่จริงก็มีแต่60กับ69ปู่ก็ได้จับยาน FC บ่เข้าใจก็ได้จับเลข4มาให้ทันทีเลยเป็น4หลักร้อย
มากันไว้อยู่64นี่
ครับผมกันไว้อยู่
ถ้าหลุดออกจาก63เลขดังนี่ก็สิมา64เต็มๆนี่แหละ
64เต็มๆเลยบ่ครับผม
แม่น
นั่นพี่น้อง
คือตัวเด่นมันคือ63นั่นแหละ
ครับผม
เอามาลงไว้
ตัวเด่นมัน63
แม่นถ้าหลุดลงมานี่คือ ไปว่ารอดบักซี <laughs> คือรัดไว้ข้อห้องไว้แล้วนะ
<laughs> ครับผมรัดไว้
รัดไว้เบิด
วัดชั่วโมง
แม่น
ครับผมพี่น้อง FC เอ้าฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ นะครับผมกับชุดโค้งสุดท้ายกันแล้วปู่ก็เน้นให้เราพี่น้อง FC ครับผม เพียงแต่ว่าปู่สิบ่ให้เงินไปซื้อเท่านั้น <laughs> ครับผมพิจารณาเอาเด้อพี่น้องไอ้ก็ปู่72เฮาก็ให้กันแล้วงวดนี้เลข
ล่าง
อาจจะมาทั้งล่างทั้งบนก็ได้
เลขตารางงวดที่สอง
ครับผมงวดที่2บ่ปู่
แม่น งวดที่สองนี่งวดแรก ที่ว่าเฮาห่างเวทีมาดนบ่ได้คำนวณ
ครับผม
งวดแรกคือสุรตัว
ครับผม งวดแรก
นั่นแหละให้จับเอาบ่มักก็ให้จับเอาตอนที่ผู้จับเนี่ย
ครับผม บัดนี
นั่นแหละนี่แหละงวด้ก่อนนี่
งวดนี้นะครับผม อามี
092367
นั่นแหละ
ครับผม ก็ขอกราบนมัสการปู่
ตัวกัน 64
หลายๆครับผมที่ ให้ปึกโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง FC ฉะนั้นแล้วก็แคปหน้าจอไว้ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน
นั่นแหละเป็นแนวทาง
ถ้า ครับผมเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
กันไป
ถ้าบ่ซั่นก็เอาคือพ่อเพชรว่าก็ได้ชอบก็เอาบ่ชอบก็ต้องเอา
<laughs>
บ่เว้าได้เศร้า
เจ้าบอกเลย
บ่ละ
มันเนาะ
อันตรายดิ
บ่ได้บ่กล้าผิดเลย
ครับผม ดูเพื่อความบันเทิงด้วยพี่น้องที่ครับผมแล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางด้วยฉะนั้นแล้วก็ขอกราบนมัสการปู่ครับผม
เจริญพรสุขๆมาทุกคน
ครับ ครับผม
เขียน